นี่ครับก็ สตาร์ทติดเดินเบาได้แบบนี้นะครับแต่คราวนี้เวลา ผมเอา โช้คลงนะครับพอเอาโช้คลงนะครับสังเกตนะครับ มันจะวอดดับเลยนะครับแล้วเดี๋ยวลองติดใหม่นะครับ นี่ก็ ติดใหม่ก็สตาร์ทติดได้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวจะลองเร่งดูนะครับว่าจะเร่งได้ไหมนะครับ เร่งก็ไม่ได้นะครับเร่งแล้วก็ดับเลยนะครับเดี๋ยวลองใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ เอาโช้คลงเอาโช้คลงแล้วก็เร่งพร้อมกันนะครับ เร่งแล้วก็ ดับเลยนะครับ ก็มาติดตามกันต่อนะครับสำหรับเครื่อง Honda gx35 นะครับเนี่ยที่ผมได้ ลองล้างคาบูแล้วนะครับมันไม่หายนะครับมันก็ต้องเปิดโช้คตลอดเวลาเพื่อที่ทำการสตาร์ทแล้วก็เอาโช้คลงแบบนี้นะครับมันไม่ได้นะครับแล้วมันจะวอดดับไปเลยก็ได้ถอดคาบูออกมานะครับแล้วก็ เจอผ้าปั๊มนะครับนี่ พวกเนี้ยดูรู้สึกว่า มัน มีอาการบวมนะครับเพราะว่าคาบูพวกเนี้ยที่เขาเรียกกันว่าคาบูผ้าปั๊มนะครับผ้าปั๊มมันบวมแล้วมันอาจเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ สตาร์ทไม่ติดก็ได้นะครับหรือสตาร์ทติดแล้วต้องเปิดโช้คตลอดเวลานะครับแล้วนี่ก็เป็น ชุดผ้าปั๊มนะครับที่ซื้อมาใหม่นะครับนี่จะสังเกตดูนะครับว่า มันก็มีความแตกต่างอยู่นะครับว่า มัน จะ ดูดีกว่าแผ่นนี้ก็เหมือนกันนะครับที่อันเนี้ยมันจะดูบวมๆแต่อันเนี้ย มันจะเรียบเนียนเลยนะครับเดี๋ยวจะมาลองประกอบแล้วก็ ลองติดเครื่องดูกันนะครับ ก่อนจะทำการติดเครื่องนะครับก็ต้องยัดน้ำมันที่ถ้วยตัวนี้ก่อนนะครับให้น้ำมันมัน ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วถึงต้องทำการสตาร์ท ติดเครื่องนะครับนี่นะครับจะยัดบริเวณนี้นะครับนี่ ผมก็ลองสตาร์ทอยู่ตั้งนานนะครับทำยังไงนะครับดึงจนเมื่อยแขนนะครับยังไงก็ไม่ติดนะครับก็ต้องเปิดโช้ค มาแบบเนี้ยเหมือนเดิมนะครับถึงสตาร์ทติดเอาลงก็วอดนะครับอาการแบบเนี้ยก็คือคล้ายๆกับว่า ปริมาณน้ำมันเนี่ยที่มันขึ้นมาเนี่ย มันน้อยมันไม่พอนะครับทำให้เวลาเราปิดอากาศปุ๊บเนี่ยมันมี ส่วนผสมที่มันพอเครื่องยนต์มันก็ติดได้นะครับ พอเราเอาลงปุ๊บมันก็จะวอดคราวนี้นะครับก็ต้องหาวิธีแก้ไขแล้วนะครับเพราะว่า ชุดผ้าปั๊มพวกนี้เราเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นคาบูเทียบที่มันไม่ใช่คาบูแท้เนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีที่ปรับนะครับมันก็จะสามารถปรับได้แต่คราวเนี้ยคาบูแท้เนี่ยมันไม่มีที่ปรับแล้วผมก็ไปศึกษาข้อมูลมาแล้วนะครับว่าถ้า เรามีไขควงนะครับพิเศษที่สำหรับปรับเข็ม คาบูแท้ได้มันก็จะสามารถปรับได้แต่คราวเนี้ยผมไม่มีจะทำยังไงนะครับก็ไปเจอ YouTube ท่านหนึ่งนะครับเขาทำคลิปไว้นะครับว่าเขาจะปรับ ทางด้านนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะอันนี้เอาให้ดูเนี่ย จะปรับ ที่บริเวณนี้นะครับที่ปลายเข็มเนี่ยเห็นไหมครับที่เข็มเนี่ยเขาจะบอกว่าให้ใช้ คีมปลายแหลมที่มันกลมๆนะครับก็จะเป็นคีมหุบแบบนี้นะครับเพราะว่าเวลามันจับเนี่ยมันจะไม่ได้ไปบีบเหมือนคีมปากแหลมทั่วไปนะครับไม่งั้นเข็มมันจะเป็นรอยนะครับก็จะใช้วิธีบีบอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู จะใช้วิธีเนี่ยเอาคีมใส่เข้าไปบริเวณนี้นะครับแล้วก็บีบไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็โยกหมุนอย่างเงี้ยนะครับโยกหมุนไปอย่างเงี้ยนะครับหมุนไปอย่างเงี้ยมันจะมีเสียงถ้าเราบีบปุ๊บแล้วเราขยับมานี่ปุ๊บเนี่ยมันจะมีเสียงดังแก๊กนะครับเพื่อนๆจะฟังดูดีๆจะมีเสียงดังแก๊กนั่นนะครับผมก็ ลองปรับหาดูนะครับว่าจะใช้ประมาณกี่แก๊กคันนี้นะครับผมหมุนพูดง่ายๆว่าหมุนไปทางไหนนะอ๋อผมหมุนถ้าดูจากด้านนี้ผมหมุนเข้านะครับหมุนไปทางเนี้ย หมุนเข้าไปทั้งหมดหกแก๊กนะครับถึงเครื่องจะเดินนิ่งนะครับแต่ คาบูของคันอื่นอาจจะไม่เท่าผมหรืออาจจะต้องหมุน หมุนออกก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะครับจะสรุปไม่ได้ว่าจะต้องหมุนเข้าหมุนออกเพราะว่าอาการเครื่องยนต์ของแต่ละคันไม่เหมือนกันนะครับก็ใช้วิธีจับแบบนี้แล้วก็โยกจับบีบแล้วก็หมุนมาทางนี้มันจะมีเสียงดังแก๊กหนึ่งแล้วก็นับไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะติดให้ดูนะครับว่ามันใช้งานได้แล้วนะครับ ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ไม่เอาโช้คขึ้นนะครับนี่จะเอาโช้คลงนะครับสังเกตดูบริเวณนี้เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับว่ามันโอเคเลยนะครับนี่ นี่เห็นไหมครับเนี่ย มัน ไม่ต้องใช้โช้คแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวจะลองเร่งให้ดูนะครับว่าไม่วอดแล้วนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยใช้ได้แล้วเดินเบาได้แล้วจบแล้วนะครับปัญหานี้จบด้วยการปรับปริมาณน้ำมันให้ มัน ดูดมากกว่าเดิมนะครับคือพูดง่ายๆว่าต้องกินน้ำมันมากกว่าของเดิมที่ใส่มานะครับก็จบ สำหรับการแก้ปัญหาเครื่อง gx สามสิบห้า สตาร์ท ไม่ติดสตาร์ทแล้วต้องเปิดโช้คตลอดเวลานะครับอย่างเงี้ยถ้าลองเราเอาโช้คขึ้นนะครับ มันก็ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับแต่เวลาจะเร่งนะครับเดี๋ยวสังเกต นะเร่งแล้วมันจะดับนะครับเหมือนกับว่าน้ำมันมันลงเยอะไปนะครับฉะนั้นจะต้องเอาปิดโช้คนะครับจะไม่เปิดโช้คนะครับก็จะประมาณนี้ขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ